ง่ายๆครับ กิ่งมะม่วงที่เราตัดแต่งกิ่งไม่ต้องทิ้งครับ เอามาชำควบแน่นลักษณะนี้ สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องเกษตรที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นรอบๆรั้วบ้านครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูเทคนิคในการตัดแต่งกิ่งต้นมะม่วง แล้วก็นำกิ่งต้นมะม่วงไปชำควบแน่น ให้เขา ออกยอดใหม่ แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อ นี่ก็คือต้นมะม่วงที่เราตัดแต่งกิ่งนะครับ คือกิ่งที่เราตัดออกไปแล้ว เราไม่ทิ้งครับ เราลองเอาไปชำควบแน่นดู ผลเป็นประการใดเดี๋ยวตามไปดูครับ กิ่งที่เราตัดออกมาแล้วเราก็เอามาชำควบแน่น ลักษณะการชำควบแน่นก็คือ ฝังลงไปในกระถางที่มีดิน แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกครอบ เพื่อที่จะ ไม่ให้อากาศเข้า ทำให้เขาลดการคายน้ำ แล้วกระตุ้นให้เขา ออกยอด ออกราก ขั้นตอนในการทำ ข้ามไปก่อนนะครับ มาดูผลของการทำดู เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หลังจากที่เราชำควบแน่นไว้ประมาณ2อาทิตย์ อะไรจะเกิดขึ้นมาดูกันนะครับ เราตัดมานะครับ แล้วเราก็ทาน้ำยาเร่งราก แล้วก็ปักลงไปในดิน ดินก็เป็นดินเก่า ลักษณะนี้นะครับ เป็นดินธรรมดา แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกครอบแล้วก็มัด แล้วก็วางไว้ในที่ร่ม2อาทิตย์ครับ เห็นไหมครับ เขาแตกยอดใหม่ ลักษณะนี้เป็นดัชนีชี้วัดเลยนะครับว่า รากเขาข้างล่างนี้ กำลังจะออกกำลังจะเดิน ได้ผลเลยนะครับ ง่ายๆครับ กิ่งมะม่วงที่เราตัดทิ้งไป กิ่งมะม่วงที่เราตัดแต่งกิ่งไม่ต้องทิ้งครับ เอามาชำควบแน่นลักษณะนี้ มาดูกิ่งเล็กครับที่เรา ไม่ใช้กิ่งใหญ่เหมือนเมื่อกี้นี้เราก็เอามาชำควบแน่นในดินทราย เห็นไหมครับ ใช้ได้ครับ นี่ก็คือต้น นี่คือมะกรูด มะม่วง ก็ออกยอดใหม่ ถือว่าใช้ได้ครับ เราต้องครอบไว้ก่อนแล้วค่อยเปิด ถ้าใบเขาแตกลักษณะนี้ประมาณเดือนกว่าๆมีมากกว่านี้เราค่อยเปิดนะครับ เทคนิคง่ายๆครับ ที่เกิดขึ้นในรั้วบ้าน แค่เราตัด กิ่งมะม่วงทิ้งแล้วเราไม่ทิ้งนะครับ เราเอามาชำควบแน่นลักษณะนี้ ก็จะทำให้เราได้ กิ่งพันธุ์มะม่วง แล้วก็เอาไป ปลูกต่อ ล่นระยะเวลาในการออกดอกผล เพราะว่า กิ่งเขานี้พร้อมที่จะออกดอกออกผล นะครับ เพราะว่า มะม่วงต้นแม่เขาเป็นกิ่งตอนมา สิ่งที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านเกษตรรั้วบ้านจะนำมา แชร์นำมาเสนอให้กับพี่น้องทั้งบ้านได้รับรู้ลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ